สิบสามพระคาถาชินะบัญชรใช้ยาสนากะตะพุทธ,ธาเชรวามารังสวาหานางจัตุสัจจตุสัจจาสพังรัสสังเยปิวิงสุดนาลาสภาตันหงังกัราทโยพุทธ,ธาอันทะวีสตีนายากาสเพปปติตตาไมหงังมัทธเกเ,เตมุนิศราสีเสปฏติโธไมหังพุทโ,ทธ,โทธธรรมโม วิโลจะเนสังโฆปฏิโชไมหังอุเลสัพพคุณากะโลฮัตเยเมอนุรุโทสารีปุโตจะทักคิเนีโกนทันโยปิิภาคัสมิงโมคะลโนจะวามเกทักคิเนีสัวเนไมหังอาสูงอานันทะอานันทะราหุลา กัสโปจะมหานามโมปุภาสูงวามะโสตะเกเกเกสโตปิธิภาคสมิงสุดิโยวาปะพังกะโลนิสิโนสินส,สามัโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกุมาละกัสโปเถโลมะเหสีจิตตาวาทกโกโสไมหังวาทะเนนิจังปฏิทาสิคุณากะโลปุนโนอังคุติมาโลจก กุปาลีนันทะนันทะสีสวดีเถลาปัญจะอเมชาตาณา,าเตติละกามมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถลาชิตะวันโตชินโนอกสาชันตาศิละเตเชนะอังคะมังเคสุสัน ติตาระตะนางปุตโตอาสิะตะคินเนเมตสุตตะคังทัชชังปะะัจจโตอาสิวาเมอคุริมากะลังขันธโมและปะดินตันจะอาอาตานาติยะสุตตะังอากาเสชนัชนชัฏตนางอาสิเสสาปาการสันติตาชินานานา วะละสังยุตาตาสัตตาปาการะลังกตาวาตาปิตาจิทิสันชาตาพาหิรัตยัตุุปัทถวาเสสาวิวินยังยันโตอนันตจิะเตชะสาวาสตโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธะปัญชะเดชินะปัญชะละมัตยามหิวิหะรันตัง มหีตะเลสัทธาปรเรณตุมังสัเพเตมหาปุริสาสภาอิจิอิเจวะมันโตสกุโตสุลโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโยยัมมานุภาเวนะชิชตาริสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตะรายโยสัทธรม,มานุภาวะ,วะปาริโต จะรามิชินะปัญเลติสิบสี่บวสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสมาพินิมิตะสาวุทันตังคีเมคลงังอุทิตะโคละสะเสนะมาลังธานาธิธรรมวิทินาชิตวามุนินโท ตันเตชัสสาพระวัตุเตชยมังคลานิมาลาจิเลกมากมะกมพิยุตนิตะสัพพารติงโคลามปนาละวะกะมขะมทัททะยักขังขันตีสุทันตาวิธินาคิตวามุนินโทตันเตชัสาพระวัตุเตชยมังคลานินาลาคิลิง คาชะวะลังอติมัตตะภูตังทาวักคิจักกะมะนะมะสะนีวะสุทานรุนันตังเมตตามภูเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสาโภนุเตชยมังคลานิอุคิดตักอักอุคิดตะคตะักตะคขักขะมะติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะปะ,ปะทังคุริมาละวันตังอิทธีพิสังขะตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชษสาภวุเตชยมังคลานิกัตวานะกัตถะมุทะลังอิวะครับพินียาจินใายะทุตท,ทุตถะวจนังชนะกายะมัจเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชัสสาภวันตุเตชยมังคลานี้สัจจัวิายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนางอติอันทะอันทะภูตัง ปัญญาปฏิปะชะลิโตชิตวามุนินโทต,ตันเตชัสสาพระวันตุเตชยามังคลานินันโทปะนั้นปะนันทะพุชะคังวิพุทังไม่ถิงปุเตนะเถละพุชะเคนะทะมาปะยันโตอิโตปะเทสวิทินาชิตวามุนินโทต,ตันเตชัสสาพระวันตุเตชยามังคลานิ ทุขาหะทิฐิผู้ชะเคนะสุทธะ,ทะหัตถังพระมังวิสุธทธิชุติมิตรทิพกาพิธานังยานาคเทนะวิธินา,ว,นาวิธินาทิตวามุนินโพตันเตชักสาภวันตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธะชยมังคละอัฏฐคาถาโยวา จนโนทินาทิเนสารเตมะตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอาอะทิคะเมยะนะโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินางปุเรตวาปารามี ปาละมีสัภาปตัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสักจาวเชนาโหนตุเตชยะมังคะลังชัยันโตโพธิยามูเลสักยนังนันทิวัฒโนเอตังตะว,วังวิชโยโหหิ ชยสุชยามังคเลอปราชิตะปังปานลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคาปโตปะโมทัติสุนักตังสุมังคลังสุปะพันตังสุหุติตังสุขโนสุมุสุมุหุตโตจะสุยถังพระมจาริสุ ปั inh. ทคีนางกายกรรมมังวาจากรรมังปักคีนางปัทคีนางมนกรรมมังปานิถีปานิถีเตปัทค yeah. <number> ีนาปัทค <desse>. ีนานิกตวาและพันตัดเถปัทคีนีพระวัตุสพพมังขะลังละขันตุสาปเทวตาสัพพุทธนุภาเวนะสัทาโสธีพระวันตุเตพระวันตุสัพมังขะลังละขันตุสาพเทวตา สพพธรรมานุภาเวนะสัทาสธาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสัพ,พมังคังลังละขันตุสัพ,พเทวตาสภพ,พสังขานุภาเวนะสัทาสธาโสตีพระวันตุเตสิบห้าปติทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปะเลโพะเลตหิงตหิงตาธรรมะทานนาพระวันตุปูชิตาโสถิงกะโลนเตถะกะโลนเตถะวิหาระมันตะเลเถลาจะมัชชานวะกาจะพิกโวาสารามิกาธานปติ ธานปฏีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปาณภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาภุชลาภูช,ช,ชย е ปีจัอันทัสัพภาวาสังเสทชาตาัทาโวปปาติกานิญญานิกงังธรมมะวลังปฏิจเจเตสัพเพปิทุกสะกาโรนตุ สังคยังฐานุจีลังสตังธรรมโมธรรมัดทะลาจะปุขลาสังโคโหตุสมัคโควะอาาัฏฐยะจะหิตายะจะอัมเหลักษตุสัตรธรรมโมสัมเพปิธรรมะจาริโนวุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอริยอริยปะเทเวทิเต ปสันนาหวนตุสปเปหิปานิโนพุทธ,ธาสาสเนสัรมมาทาลังประเวชนโตกาเลเทโวประวัสตุวุธิภาว,วายะสัตานางังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาบิตาจะอัตตะระจังนิจังรักขันติปุตตังเอวังธรรมเมณนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพธาสิบหกเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปปตาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพยญาโสขปตาจะนิโสกาโหตุสัพเปหิปานิโนเอตเอตตาตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญะสัมพ สัมปะทางสพเพเทวานุโมทันตุสัภสัมปิดสิทิยาทานังทะทันตุสัตสัตท,ทายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิระตาหวตัวตุขัจฉันตุเทวตาขตาติปเจสุมงคลคาถาหวัวตุสัพังสุมขังลังลักขันตุสัพพเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุมังขะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตะลังโสหตุสัพพังสุมังขะลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตะลังสเพพุทธาภระปัตตาปัจเจ การันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจการันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจการันจะยังพระลังอลหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจการันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิส <strong> ัพพะโสสเพพุทธาพระัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสเพพุทธาพระัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเกเชนะรักขังพันธามิสัพพะโสสเพพุทธาพระัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส สเพพุทธาภรปตาปัจเจการันจะยังพลังแหันตานันจะเตเชน่าระขังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาภรปตาปัจเจการันจะยังพลังอลหันตานันจะเตเชน่าแะขังพันธามิสัพพะโสสเพพุทธาพรปตาปัจเจการันจะยังพลังอลหันตานันจะเตเชน่าระขังพันธามิสัพปะโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาภาวรัตนาตายด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวดดัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหงแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทอรสาธุ บุญกุศลของข้พาพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นบุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อปรศักดิ์และมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนะสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตายเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญายาณและเจริญด้วยจตุรพิษพรชัยทั้งสี่คืออายุวันณะสุขปรักเทินขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐททุกท่านสาธุ